ถูกไหมเนี่ย ดูเว้น ดูเว้นนะครับจากแอร์ไลน์นะครับ ตัวนี้ไม่เก็บนะครับปล่อย ไม่ต้องการนะครับ นี่ครับ คราวที่แล้วไปกินไม่หมดเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นแอร์ไลน์นะครับก็ตี เพราะชายตื้นๆนะครับเพราะว่า ออกไปกลางๆก็ มันมีลมนะครับก็เลย หลบเข้ามา ในป่าตามชายฝั่งนะครับตามเกาะ อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเรามาตามอ่างนะครับถ้านะ ท่านไหนมือใหม่นะครับก็ประมาณนี้ครับถึงแม้จะเป็นมือ ลงบ่อยๆอย่างผมก็ยังชอบที่จะมาล้อตามเกาะเลยนะครับมันหาตัวง่ายนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานนะครับแอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลาไว้ด้วยนะครับก็หลังฝนตกนะครับปลาก็กัด ดีกว่าเก่านะครับเพราะว่าน้ำมันเย็นขึ้นนะครับโอเคครับยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับส่วนตัวนี้ก็ปล่อยนะครับชโดบ็อกนะครับ นี่ครับตัวเบ็ดเขาค่อนข้างที่จะคมนะครับตัวเบ็ดที่มากับแอร์ไลน์นะครับ วัดทะลุ กระโหลกเลยนะนี่ครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โอเคครับ สุดยอดครับ